สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง ในครั้งนี้ผมอยากจะแนะนำเกมเกมหนึ่งให้กับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมสร้างเมือง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านหรือว่ากษัตริย์ ถึงแม้แต่จะเป็นพระเจ้าก็ตาม เคยรู้สึกไหมครับว่าเราไม่สามารถเป็นจอมเผด็จการแบบเด็ดขาดได้ ได้แค่เลือกพื้นที่ให้ผู้อาศัยสร้างบ้านเองตามใจชอบ หรือมอบหมายงานให้พวกมันทำแต่พวกมันก็ไปเดินเตร็ดเตร่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่สามารถควบคุมตำแหน่งที่มันอยู่ แล้วก็หน้าที่ของประชากรได้อย่างชัดเจน สิ่งกวนใจเหล่านี้จะหมดไปครับ เราจะปลดปล่อยความเป็นเผด็จการในจิตใจในโชเบชวนเล่นตอนที่1 Microtopia ผมก็เปิดตัวซะโอเวอร์ขนาดนั้น แต่ตัวเกมนี้มันก็ทำได้อย่างที่ผมพูดจริงๆครับ และมันทำให้ผมเพลิดเพลินมากซะด้วย ถ้าจะให้พูดถึงเกมนี้จริงๆ แบบไม่โอเวอร์ครับ สมัยที่ผมยังเรียนหนังสือ ซึ่งผ่านมานานมากๆแล้ว มีเพื่อนที่เรียนสายช่างครับ สายช่างอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนผมพวกนี้จะพกแผ่นอะไรแปลกๆบางอย่างครับ ที่ทำจากพลาสติก และอีกด้านหนึ่งฉาบด้วยทองแดง ผมมันเป็นพวกอยากรู้อยากเห็นครับ ก็เลยถามพวกมันไปว่ามันคืออะไรคำตอบที่ได้เจ้าสิ่งนี้เรียกว่าแผ่นปริ้น และมันคือแผ่นของแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ต้องทำการออกแบบแผงวงจรและวาดลงไปบนแผ่นปริ้น แล้วหลังจากนั้นเอาไปแช่ในน้ำยา พอลอกลายออกก็เอาไปใส่ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ชิปต่างๆ จนกลายเป็นแผงวงจรขึ้นมา ดูเหมือนว่าในสมัยนั้นเพื่อนที่เรียนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาจะสนุกกับการทำแผ่นปริ้นเอามากๆ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เรียนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ แต่ในตอนนี้ผมได้เข้าใจความรู้สึกของพวกเขาแล้ว เพราะเกมเกมนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนออกแบบแผงวงจรครับ ที่จะต้องสวยงามและก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมาดูระบบพื้นฐานของเกมเกมนี้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นเกมกันเลยครับ ประชากรของเมืองจะเป็นมดที่ทำจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ เริ่มต้นเราต้องเลือกสถานที่ที่จะวางราชินีมด รอสักครู่ครับ ราชินีมดก็จะบินมาในจุดที่เรา mark ไว้ และราชินีมดไม่ได้มาตัวเดียวครับ ยังมีมดงานมาอีก4ตัว พื้นฐานของมดก็คือมดงานหาอาหารให้ราชินี เราจะสร้างเส้นทางให้มดงานทำงานเหมือนการออกแบบแผงวงจร พอเราสั่งมดงานให้เดินไปที่ทางเดิน มันจะทำการเดินวนตามลูกศรที่อยู่บนเส้นครับ นี่แหละครับเผด็จการเบ็ดเสร็จที่ผมว่า มดงานจะไม่สามารถออกนอกเส้นทางได้จนกว่าช่วงชีวิตมันจะหมดลง และเจ้าก้อนสีเหลืองนี่ก็คืออาหารที่เราจะนำไปมอบให้กับราชินี กดที่คลังเก็บของครับแล้วกดปุ่ม Z เราสามารถสร้างทางเชื่อมเพื่อนำของออกจากคลังเก็บสินค้าได้ แล้วพอมดงานเดินผ่านทางเชื่อมก็จะนำอาหารออกมาและนำไปมอบให้ราชินี เมื่อราชินีมีอาหารกินก็จะมีแรงในการออกไข่ เรามาวาดแผงวงจรในการฟักไข่ดีกว่าครับ เริ่มต้นเราต้องมีแท่นในการฟักไข่ก่อน คลิกเมาส์หนึ่งครั้งเป็นการวางสิ่งปลูกสร้าง ขยับเมาส์ให้ตรงแล้วคลิกอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันในการสร้าง ผมจะสร้างที่ฟักไข่ 3 อันครับ ผมจะเลือกเส้นทางเดินแบบ Divider มันจะทำการสับรางและกระจายทางเดินแบบเสมอภาคครับ ดูตัวอย่างน่าจะเข้าใจง่ายกว่า กระจายไข่ไปที่แท่นฟักไข่ทั้ง 3 อันครับ วางเส้นทางธรรมดาครับ หลังจากที่มดงานวางไข่ไว้ที่แท่นฟักไข่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้มดงานครับเดินวนไปเก็บไข่ใบต่อไป วงจรง่ายๆครับ ไปเอาไข่จากราชินีแล้วไปที่แท่นฟักไข่วนไปเรื่อยๆ ไปดูการทำงานของมันกันครับ สังเกตจุดสับรางของวงจร divider ครับ มดงานจะวิ่งไปทางที่มีลูกศรชี้อยู่ หลังจากที่มดงานเดินผ่านไปแล้ว ลูกศรจะชี้ไปที่เส้นทางต่อไป นี่แหละครับ การสับรางอย่างเสมอภาค หลังจากที่มดงานทิ้งไข่ไว้ที่แท่นฟักไข่ครับ ไข่ก็ทำการฟักเป็นตัว จะสังเกตว่ามันเป็นมดงานที่มีขนาดเล็กกว่ามดงานที่มากับราชินี และที่สำคัญมดงานที่ฟักไข่ออกมา มันมีช่วงชีวิตสำหรับเจ้าตัวเล็กนี่จะมีช่วงชีวิตอยู่ที่ 5 นาที เรามาวาดแผงวงจรให้มดที่ฟักไข่ออกมาเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวไปทำงาน ให้ที่ฟักไข่ทั้ง 3 อันไปรวมกันที่จุดตรงกลางครับ ผมจะเพิ่มมดงานที่ช่วยในการขนไข่เพิ่มขึ้นครับ โดยการใช้ counter gate ความสามารถของมันก็คือจะนับจำนวนของมดงานที่อยู่ในวงจรด้านหลังของประตู สังเกตพื้นที่สีเขียวคือด้านหลังของประตูครับ เราสามารถใส่จำนวนมดงานที่เราต้องการลงไปได้ เมื่อมีมดงานตามจำนวนที่ต้องการประตูจะถูกปิดลง ผมจะให้มีมดงานขนไข่2ตัวครับ ทำทางเดินวนที่จุดสุดท้ายครับ มดงานจะได้ไม่ยืนขวางทาง อย่างที่เห็นครับ มดตัวแรกจะผ่านเข้าประตูไป แล้วทางเชื่อมจะถูกยกขึ้น ตัวที่2ที่ผ่านไปจะเดินเลยประตูออกไป และเมื่อช่วงชีวิตของมดงานที่ทำการขนไข่หมดลง ประตูจะเชื่อมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งมดตัวใหม่ไปทำงาน เมื่อเราคลิกไปดูรายละเอียดของมดงานครับ มันจะบอกถึงช่วงชีวิตเจ้าตัวเล็กอย่างที่บอกครับ 5 นาที และยังบอกอีกด้วยว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันสามารถยกของทั่วไปและเก็บดอกไม้ซึ่งเป็นอาหารของราชินีได้ ไปดูมดงานที่มาพร้อมกับราชินีครับ มีความสามารถในการทำงานเท่ากับเจ้าตัวเล็ก แต่ว่ามีช่วงชีวิตที่เป็นอมตะ เราสามารถอัปเกรดหรือฟิวชั่นมดงานของเราเพื่อให้มีความสามารถที่เยอะขึ้นและช่วงชีวิตที่ยาวขึ้น ไปกันที่วงจรในการหาอาหารครับ ทางเดินสีขาวคือการทำงานทั่วไป ทางเดินสีเขียวเก็บเกสรดอกไม้ซึ่งเป็นอาหาร ให้เราลากวงจรสีเขียวผ่านดอกไม้ครับ จะเห็นว่ามันมีออร่าสีขาวขึ้นมา ถ้ามดงานเดินผ่านมันจะทำการเก็บเกสรดอกไม้ ให้เราวางคลังเก็บสินค้าไว้ด้วย พอมดงานเก็บเกสรดอกไม้จะได้วางที่คลังสินค้าได้เลย ต่อไปก็ทางเชื่อมครับ แต่ต้องทำการลบวงจรเก่าก่อนโดยการกดปุ่ม R ให้เราเลือกทางเดินที่เป็น Non-Tile มันคือเส้นทางเดินที่มดงานจะไม่ทำงานอะไรทั้งสิ้น มันจะเป็นเส้นปะครับ สำหรับผมตรงนี้ถือว่าสำคัญครับ เพราะวงจรที่เราวางไปเราจะสังเกตได้ทันทีว่าณจุดนั้นมันทำงานอะไรอยู่ ฉะนั้นสำหรับจุดที่เป็นทางเดิน ผมจะปรับให้เป็นเส้นปะทั้งหมด แล้วก็ส่งมดงานตัวจ้อยทั้งหมดเข้าสู่วงจรในการเก็บอาหาร อย่างที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้าครับว่ามดงานตัวจ้อยเนี่ยมันสามารถทำงานได้แค่2อย่าง นั่นก็คือทำงานเก็บของทั่วไปกับการรวบรวมอาหาร ขั้นต่อไปเราจะวิวัฒนาการมดงานตัวจ้อยด้วยการฟิวชั่น โดยใช้สิ่งก่อสร้างที่ชื่อว่า Combiner เพื่อเพิ่มความสามารถและอายุขัยที่ยาวนานขึ้น วางเจ้าเครื่องนี่ต่อจากที่ฟักไข่เลยครับ เพราะเราจะต้องส่งมดงานที่เพิ่งฟักออกจากไข่ไปที่เจ้าเครื่องนี่2ตัวด้วยกัน ทำเส้นทางเดินแบบ Non-Tile ให้มันครับ เราสามารถเลือกรูปแบบมดที่จะทำการวิวัฒนาการได้ ผมจะเลือกเป็นรูปแบบ Worker ก่อนแล้วกัน เริ่มปล่อยมดเข้าสู่เครื่องฟิวชั่นกัน เมื่อมดทั้งสองตัวประจำตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อย กลไกก็จะเริ่มทำงาน รอสักครู่เราก็จะได้มดงานตัวใหม่ครับ เป็นมดงานที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ แต่เราจะต้องทำทางเดินให้เขาออกมาซะก่อน งั้นผมจะทำทางเชื่อมไปสู่โซนเก็บอาหารเลยแล้วกัน พอมดงานตัวใหม่เดินลงจากแท่นครับ เราสามารถตรวจสอบรายละเอียดของมันได้ จะเห็นว่ามันมีความสามารถใหม่ในการตัดต้นไม้ และมีช่วงชีวิตที่เพิ่มขึ้นจาก 5 นาทีเป็น 10 นาที เรามาลองตัดต้นไม้กันครับ เราจะต้องใช้เส้นทางสีเหลือง เช่นเดียวกับการเก็บอาหารครับ ลากเส้นสีเหลืองผ่านโซนที่เป็นต้นไม้ ถ้าเราทำถูกต้อง ถ้าเส้นสีเหลืองลากผ่านครับ ต้นไม้จะต้องมีออร่าสีขาว แล้วเราก็มาทำทางเชื่อมกันต่อครับ ให้เป็นประตูแบบนับจำนวน ลากประตูไปเชื่อมต่อกับวงจรในการเก็บต้นไม้เลย ผมคิดว่าน่าจะใช้มดงานสัก10ตัวน่าจะพอ เคลียร์ทางครับ แล้วก็ปล่อยให้มดงานตัวใหม่เข้าสู่วงจรในการตัดต้นไม้ ดูเหมือนผมจะลืมสร้างคลังในการเก็บชิ้นส่วนของต้นไม้ แล้วพอมดงานเข้าสู่วงจรในการตัดต้นไม้ เขาก็จะรวบรวมวัตถุดิบให้เรา แล้วโยนมันใส่คลังที่เราเตรียมไว้ให้ หลังจากที่เราเริ่มรวบรวมวัตถุดิบได้มากพอครับ โคโลนีของเราจะเข้าสู่ช่วงพัฒนาอุตสาหกรรม เราจะมาสร้างวงจรในการแปรรูปวัตถุดิบกัน จะสังเกตว่าในวงจรการทำงาน ผมจะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ทำงานอยู่2จุด จริงๆแล้วเราสามารถสร้างวงจรที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ครับ เพื่อที่จะให้ดูง่ายและแผงวงจรไม่ซับซ้อนจนเกินไป ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียสุดบรรเจิด ก็สามารถสร้างวงจรที่ซับซ้อนได้มากกว่านี้ นั่นแหละความสนุกของมันละครับ ผมจะลองสร้างวงจรแบบกระจายการทำงาน เพื่อไม่ให้มดงานในวงจรมีปัญหาด้านการจราจรครับ ถ้าใครเห็นวงจรนี้และเข้าใจว่ามดงานจะเดินแบบไหน นั่นแหละคุณพร้อมจะเล่นเกมนี้แล้ว แต่ถ้ายังงงๆอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูการเดินของมดงานกัน วางคลังเก็บสินค้าลงไปก่อน หลังจากนั้นท่อส่งวัตถุดิบ สุดท้ายประตูนับจำนวนเพื่อให้มดงานเข้าสู่วงจร เนื่องจากเรามีจุดทำงาน2จุดครับ เราต้องการมดงาน2ตัว ปล่อยมดงานเข้าไปครับ แล้วดูเส้นทางในการทำงานของพวกมัน ดูเหมือนว่าผมจะเขียนวงจรพลาดไป1จุดครับ ต้องลบเส้นตรงกลางออก ผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นต้องอธิบายผังการทำงานของวงจรนี้แล้ว แต่ผมจะเร่งสปีดให้เพื่อนๆดูการทำงานของมันเองน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า ระบบต่อไปเป็นระบบที่สำคัญมากๆอีกระบบหนึ่งครับ เราจำเป็นจะต้องมีมดอีกประเภทหนึ่งครับ เป็นมดนักประดิษฐ์ สร้างที่ฟิวชั่นมดขึ้นมาก่อน ต่อไปที่แท่นเลี้ยงดูนักประดิษฐ์ เชื่อมวงจรเข้าด้วยกันครับ เอาแท่นเลี้ยงดูสัก2จุดแล้วกันครับ ทำทางเชื่อมระหว่างแท่นเลี้ยงดูนักประดิษฐ์ทั้ง2อันครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้อย่างหนึ่งครับ แผงวงจรของผมเนี่ยจะไม่มีทางตัน จะต้องเป็นทางที่เดินวนเสมอ เพราะถ้าสมมุติเราไม่ทำทางวนและปล่อยให้เป็นทางขาดแบบนี้ มดที่อยู่ในวงจรจะไปหยุดที่จุดสุดทาง และไม่สามารถย้อนไปที่แท่นเลี้ยงดูที่อยู่ด้านบนได้ ผมเลยมักจะทำวงจรให้มดสามารถเดินวนกลับไปจุดเริ่มต้นได้เสมอ เพื่อที่จะทำให้มดในวงจรของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ย้อนกลับมาครับทำประตูเชื่อมเข้าสู่เครื่องฟิวชั่น การจะทำมดนักประดิษฐ์เราจะต้องฟิวชั่นมด worker 2ตัว รอให้ worker เข้าสู่วงจรครับ เลือกให้ทำการฟิวชั่นมดนักประดิษฐ์ออกมา จริงๆแล้วถ้าเราไม่เลือกมันจะทำงานเองอัตโนมัติตามรูปแบบของมดที่ขึ้นมาบนแท่นครับ มันจะใช้เวลาในการฟิวชั่นอยู่นานพอสมควรครับ ฉะนั้นเร่ง speed เลยแล้วกัน เร่ง speed ที่ว่าผมเร่งความเร็วคลิปนะครับ เพราะตัวเกมไม่มีระบบเร่งความเร็ว พอมดนักประดิษฐ์ถือกำเนิดขึ้นมาครับ มันก็เดินไปที่แท่นเลี้ยงดู จะสังเกตได้ว่ามันไม่มีความสามารถในการทำงานเลย นอกจากการเป็นนักประดิษฐ์ เราจะต้องเลี้ยงดูนักประดิษฐ์เหล่านี้เหมือนกับราชินีครับ โดยการให้อาหาร งั้นก็ทำวงจรในการให้อาหารนักประดิษฐ์ครับ ทำวงจรให้มดงานเดินวนเหมือนเดิมครับ เชื่อมต่อประตูแบบนับจำนวน การให้อาหารเราใช้แค่มดงานร่างจิ๋วครับ ฉะนั้นเราจะสร้างประตูตรงนี้ เชื่อมท่อส่งอาหารเข้าสู่วงจร ผมจะวางท่อส่งอาหาร2จุดครับ เพราะว่าเรามีแท่นเลี้ยงดู2อัน เราต้องการมดงานให้อาหารแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วครับ ปล่อยมดงานเข้าสู่วงจรครับ วงจรนี้เข้าใจง่ายครับ ก็แค่รับอาหารแล้วก็โยนให้มดนักประดิษฐ์ ถึงแม้ว่าผมจะเรียกมันว่ามดนักประดิษฐ์ก็เถอะ จริงๆแล้วเหมือนการทำปศุสัตว์มากกว่า เลี้ยงให้มันเติบโตเต็มที่ สังเกตได้จากถุงที่อยู่ด้านหลัง มันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากการที่มันได้รับอาหาร แล้วพอมันโตเต็มที่ครับ ถุงด้านหลังก็จะเรืองแสงขึ้นแบบนี้ นั่นหมายถึงเวลาแห่งช่วงชีวิตของมันจะจบลง เพราะถ้าเราคลิกที่ถุงด้านหลังมันจะแตกแล้วตัวมดก็จะตาย จะทำให้โคโลนีของเราได้รับค่าในการผลิต แสดงอยู่บนด้านมุมขวาบนของจอ เราสามารถใช้ค่านี้ในการปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆได้ งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่เราจะปลดล็อกได้อีกบ้าง ลองขยายดูให้เยอะกว่านี้ครับ อันนี้ผมเพิ่งปลดล็อกไปครับ สามารถทำให้มดของเราเนี่ยบินได้ เมื่อขยายดูจนเต็มทั้งหมดที่เหลือครับ จากสายตาผมน่าจะเล่นได้ประมาณ 5% ครับ ก่อนหน้านี้เราทำฟิวชั่นมดไปแล้วครับ ครั้งนี้เราจะทำมดดัดแปลง สร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อทำการดัดแปลงมดงานของเราครับ จะต้องใช้งานมดประเภท worker ครับ งั้นก็เชื่อมต่อประตูเลย จะดัดแปลงมดให้บินได้ครับจำเป็นจะต้องใช้เส้นใยของพืช เราได้สร้างไว้แล้วครับก่อนหน้านี้ เชื่อมท่อส่งเส้นใยให้กับเครื่องดัดแปลงมดครับ ปล่อยให้มดเข้าสู่แท่นดัดแปลง ใช้เวลาดัดแปลงสักครู่ครับ หลังจากที่มดทำการดัดแปลงเสร็จครับ หน้าตาออกมาดูจะเหมือนแมงปอมากกว่า เราจะต้องสร้างรันเวย์ให้มันครับ ทั้งจุดที่ล่อนขึ้นและล่อนลง สร้างทางเชื่อมไปสู่รันเวย์เพื่อ take ตัวขึ้นครับ มาต่อที่รันเวย์อีกด้านหนึ่งเพื่อทำให้มัน landing ครับ และเมื่อ zoom out ออกโคโลนีของเราเหมือนถูกส่องจากกล้องจุลทรรศน์ ยังมีเกาะอื่นๆ เพื่อรอการสำรวจให้เราเก็บรวบรวมวัตถุดิบอยู่ ดังนั้นเราจะส่งมดบินได้ของเราเพื่อไปสำรวจที่นั่น วางจุด landing ไว้ที่เกาะต่อไป หลังจาก landing ครับทำทางเชื่อมให้ไปเก็บวัตถุดิบที่อยู่ข้างๆ สร้างคลังเก็บวัตถุดิบ ย้อนกลับเข้าไปจุดที่มดของเราจะ take ตัวขึ้น ให้เลือกจุดที่จะทำการ landing หลังจากที่ take ตัวขึ้นแล้ว กดให้เวลาเดินต่อครับ รอดูมดของเราบินไปที่เกาะต่อไป เนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปนี้ เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของโคโลนีมดใน Microtopia ยังมีสิ่งปลูกสร้างอีกมากมาย สภาพแวดล้อม ทรัพยากรบนเกาะต่างๆ ที่รอให้เพื่อนๆทุกคนออกค้นหา ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนเพลิดเพลินเหมือนกับผม และนี่คือเกมที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่น โชเบชวนเล่นในตอนที่ 1 Microtopia